อีหนูสามคนสู้พี่โบลูก
อยู่บางโพก็จะกลับบางโพเคยอยู่บางโพก็จะกลับบางโพ
โอ้โหเป็นไง
อยู่บางโพคิดถึงบางโพเคยอยู่บางโพคิดถึงบางโพ
โอ้ยโอ้ยคิดถึงบางโพ
ดีมากลูกสาวแม่ดีมาก
อยู่บางอ้อยแล้วก็นอนไม่ได้อยู่บางไทรแล้วก็ไม่มีสุขอยู่บางรักมากมากก็สุขอยู่บางอยู่บางบางโพ
เอวดี
ขอโทษนะคะ
อยู่บางซื้อแล้วก็ไม่บางอยู่บางบางสามพ่อที่โตอยู่บางใหญ่แล้วไม่บางโพเหมือนบางโพแล้วไม่รู้เป็นไงเป็นไงวะเฮ้ย
อยู่บางนาคนลากันหมดอยู่บางมดเที่ยวไปกันใหญ่อยู่บางรักไม่มีรักใครอยู่บางไหน
สองทีมสู้กัน
ก็ไม่เหมือนบางโพ
อยู่บางอ้อทะเลาะกับพี่อยู่บางพีแล้วก็ทะเลาะกับแม่อยู่บางโพแล้วก็ไม่มีคนแก่บางระยะก็จะกลับบาง
โอ้ยโอ้ยคิดถึงบางโพ คิดถึงพี่ซอยพี่ซอยสนิทและคิดถึงพี่นี่ก็ได้อยู่ข้างบ้านแล้วพวกพี่ชายไปโรงงานของกันกัน แน่นมาก
แยกใหญ่มาก
บางโพแล้วไปเสียตั้งนานถึงไปแล้วเธอไม่โกกลับมาแล้วไปสาวบางโพ
เป็นยังไง
โอ้จริงจริง
โอ้ยโอ้ยคิดถึงบางโพ
ร่อนไว้ลูกร่อนไว้ลูกร่อนไว้ร่อนไว้ร่อนไว้ลูกร่อนไว้
เออ
อย่าไปยอมอย่าไปยอม
เด็กที่นี่กูกูดูแล้วไม่ทำอะไรกันเลย
ร่อนลูกร่อน
เอ้า
ร่อนลูกร่อน
เจน
ค่ะ
เต้นเป็นตัวอย่างให้น้องดูหน่อยน้องอาจจะไม่เข้าใจคำว่าร่อนเพราะน้องยังเด็กอยู่
ได้ค่ะได้ค่ะลูก
อ๋อ
เออ
อ่ะทำตามแม่เจนนะ เดี๋ยวดูตัวอย่างนะลูกนะ อ่ะดูด้านขวาก่อนนะดูด้านขวาก่อนนะจ๊ะลูกสาวดูนะ อ่ะควงอ่ะควงเอวอ่ะควงเอว ควงซะใหญ่โตเชียวมึง
มึงดูตัวน้องด้วย
เดี๋ยวน้องจะได้เห็นภาพสามร้อยหกสิบองศา
เอาสามร้อยหกสิบเลยเหรออ่ะหนูทำตามลูกทำตามลูกเฮ้ยเข้ามาเป็นทีมละสามละสามเลยนะเนี่ย เออมาดูใกล้ๆมือนี่นี่โอ้โหไอ้นี่เอวไวไฟว่ะเฮ้ย เออร่อนไว้ร่อนไว้ลูกเออ อย่างนี้นะอย่างนี้นะอย่างนี้อย่างนี้นะลูกนะ
เออเออ
ค่อยๆเป็นค่อยๆไปลูกค่อยๆเป็น
แล้วกลับไปบ้านไปเต้นให้พ่อกับแม่ดูบอกนะเจนสอนมา
อ่ะไปต่อไปต่อไปต่ออ่ะดูลูกดูลูก เฮ้เฮ้ ชะ เฮ้เฮ้เฮ้ อ่ะแถบขวาแถบขวาผ่านไปแม่เจนแถบซ้ายแม่เจนแถบซ้าย
ไปฝั่งนู้นนี่ลูกสาวฉันยืนรออยู่
เออ แม่เจนแถบซ้ายก่อนเลยนะแม่นะอ่ะดูลูกดูดูดู
เออเออเออ
เออ เออ ได้ว่าชนะเลิศชนะเลิศลูกแถบนี้ นั่นไง
เออ
เต้นได้ทุกท่าเลยเฮ้ยเฮ้ยเออเออช้อนช้อนเฮ้ยเฮ้ยเสยเสย
ฝั่งนี้ก็น่าสอน
สุดยอดเลยลูกสุดยอดเลย
เอาไงเอาไง
มันได้เลยเนี่ยมันได้เลยลูก
ที่บ้านนี่หนูไม่ได้ไปเรียนหนังสือใช่ไหมลูก
เฮ้ย
ทำไมนะ
ทำไมอ่ะ
มึงรอดูแม่กับพ่อมึงไอ้นี่กันอย่างเดียวเลยใช่ไหม
ไม่ใช่ เดี๋ยวนี้เขามีใน TikTok ท่าเต้นเนี่ย
เออ
จริงเหรอโบ
ไปดูอะไรพ่อกับแม่พ่อกับแม่เล่น
จริง
TikTok ไม่เป็น
สรุปดู TikTok หรือดูพ่อกับแม่
ๆดูพ่อกับแม่
เห็นไหม
ไม่ได้รักษาหน้าพ่อหน้าแม่เลยลูกเอ้ย
มึง
โถ
ดูพ่อกับแม่เต้นแบบใน TikTok เออ มึงนี่จะเข้าเรื่องตลอดเลยเอาอีกรอบนึงลูกเอาแบบยั่วยั่วบดบด อาจารย์ดนตรีมา
ด้านนี้สู้เขาลูกสู้เขาแม่สอนแล้วลูก
เน่ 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 เออดีมากลูกสาวแม่ อ๋อ เออ ตัวเล็กตัวน้อยเว้ยเฮ้ย ไปเลย เฮ้ยเฮ้ย คิดถึงพี่ต้อยที่ซอยสนิทคิดถึงพี่นิดที่อยู่ข้างบ้านบวชพี่ชายยังไม่ร่วมงานร้อนมันจะลั่นเสียบางโพ
จากบางโพและเสียบางนาถึงมาแล้วเจอกันโกกลับมาแล้วก็มาบางโพโอ้โห มันก็จริงจริง
โอ้ยโอ้ยคิดถึงบางโพอยู่บางบอนก็กลับบางโพไอ้อยู่บางไทรก็กลับบางโพเออ อยู่บางซื่อก็กลับบางโพไอ้อยู่บางซอยก็กลับบางโพ
เป็นไงเป็นไง สั่นได้ด้วย
อยู่บางนาก็กลับบางโพอยู่บางอ้อก็กลับบางโพ
เออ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 
ไอ้อยู่บางอ้อก็กลับบางโพไอ้อยู่บางพลีก็กลับบางโพ โอ้ยโอ้ยคิดถึงบางโพ
เพลงต่อไปขอมาจัดให้จ้า